สวัสดีครับ พบกับผมธีระพลคนบ้านนอกอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูนะครับ สิ่งที่สามารถนำมาตกแต่งบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายในและภายนอก หรือหน้าบ้านของเรานะครับผมพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นนะครับพวกไหนะครับที่สามารถนำไปตกแต่งบริเวณภายในบ้านและนอกบ้านได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นอ่างบัวนะครับ หรือสามารถนำไปเลี้ยงปลาได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกนะครับของท่านนะครับ สามารถประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกระถางดอกไม้นะครับ ซึ่งสามารถนำไปปลูกดอกไม้พืชพันธุ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกหรือไม้ประดับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอ่างนะครับสำหรับอ่างบัวเนี่ยนะครับ หรือว่าจะเลี้ยงปลาหลายรูปแบบนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกระถางหลายรูปทรงนะครับผมสี่เหลี่ยมวงกลมวงรีนะครับ ทรงกระบอกก็มีนะครับผม กระถางหลายรูปแบบนี้ก็สามารถนำไปปลูกนะครับ ไม้ดอกหรือไม้ประดับที่ท่านต้องการได้เลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่งนะครับ ไม้หินอ่อนนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับผม ก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะครับ ผมที่เราสามารถนำไปตกแต่งนะครับบริเวณหน้าบ้านหรือท่านไหนที่มีสวนนะครับ ก็สามารถนำไปจัดสวนได้เลยนะครับ ตามความชอบนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ